วันเวลาผ่านไป เด็กทั้งสิบสองค่อยๆเติบโตเป็นหญิงงาม โดยเฉพาะนางเภาที่จิตใจงดงาม มีเมตตาและมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าพี่ๆ วันหนึ่ง นางยักษ์สนธมารต้องออกป่าเพื่อไปทำพิธีชุบตัวให้ร่างเป็นแก้วมณี
ลูกๆ วันนี้แม่จำเป็นต้องออกไปทำธุระในป่า พวกเจ้าอย่าซุกซนไปเที่ยวเล่นจนหลงออกไปนอกวัง แล้วก็อย่าไปในเขตหวงห้าม เพราะมีอันตรายเต็มไปหมด เชื่อแม่นะลูก เข้าใจแล้วจ้ะแม่
เมื่อแม่สนธมารไปแล้ว นางสิบสองก็พากันเล่นอย่างสนุกสนาน แต่เภากลับเฝ้าครุ่นคิดว่าทำไมแม่สนธมารจึงห้ามพวกเราเข้าไปในเขตหวงห้ามทุกครั้งที่แม่ไม่อยู่
ทำไมนะ ทุกครั้งที่แม่ไม่อยู่ถึงสั่งนักสั่งหนาว่าห้ามไปเขตหวงห้ามเด็ดขาด อยากรู้จริงๆเลยว่ามันมีอะไร เราแอบไปสำรวจดีกว่า
นางเภาทำท่าทีจะไปเดินเล่น และแอบไปสำรวจรอบๆวัง จนเล็ดลอดเข้าไปในเขตหวงห้ามสำเร็จ แต่แล้วนางเภาก็ตกตะลึงเพราะเห็นพวกยักษ์กำลังจะกินมนุษย์
เจ้าพวกมนุษย์จงมาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ พี่พี่จ๋าพี่พี่จ๋าเมืองที่เราอยู่มันคือเมืองยักษ์จ้ะฉันแอบไปสำรวจรอบๆวังเห็นยักษ์กำลังจะกินมนุษย์ พวกเรามาหาทางหนีออกจากเมืองยักษ์กันเถอะ แม่สนธมารจะกลับมาอีกในสามวันข้างหน้า ดังนั้นพวกเราต้องไปในคืนนี้ พวกพี่ๆเตรียมตัวให้ดีเถิด พอน้องรู้ทางออกจากเมือง พวกเราจะต้องปลอดภัยแน่จ้ะ
กลางดึกคืนนั้น นางสิบสองแอบหลบหนีเล็ดลอดออกนอกกำแพงวังมาได้ และเข้าไปในป่า โดยนางเภาเป็นผู้นำพี่ๆเดินตามรอยเท้ายักษ์และสัตว์ที่วิ่งหนีมุ่งไปทางทิศเหนือ พอตกดึกก็อาศัยพุ่มไม้หลับนอน เมื่อครบกำหนดพิธีชุบตัวของนางยักษ์สนธมาร นางก็รีบกลับมาหานางสิบสองด้วยความคิดถึง แต่นางกลับพบว่านางสิบสองหายตัวไปสามวันแล้ว ทำให้นางยักษ์สนธมารโกรธแค้นเป็นอย่างมาก
น้อย พวกลูกไม่อยากดี ถ้าเจ้าไม่อยากอยู่ข้าแล้วก็ จงกลายเป็นอาหารของข้าเถิด ทหารรีบจัดทัพตามล่านางสิบสองเดี๋ยวนี้ ข้าจะไปฉกฉีกร่างของพวกนางทั้งหมดกินเอง
นางยักษ์สนธมารออกตามล่านางสิบสองอย่างกระชั้นชิด ไม่นานก็พบร่องรอย ฝ่ายนางสิบสองเมื่อได้ยินเสียงอึกทึกดั่งฟ้าลั่น ก็รู้แน่ว่าพวกยักษ์ตามมาแล้ว นางสิบสองพากันวิ่งไปหลบใต้ต้นไทร และอธิษฐานอ้อนวอนให้เทวดาช่วยคุ้มครอง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา พวกเราพี่น้องหลบหนีกันจนเหนื่อยแล้ว โปรดคุ้มครองให้พวกเราปลอดภัยจากยักษ์ด้วยเถิด
รุกขเทวดาประจำป่าสงสารนางสิบสองยิ่งนัก จึงบันดาลให้พวกยักษ์เดินผ่านต้นไทรโดยไม่เห็นนางสิบสอง นางสิบสองเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงออกมาจากต้นไทรกราบไหว้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วพากันเดินทางต่อ กระทั่งเข้าเขตเมืองกุตาลนคร ซึ่งมีพระรถสิทธิ์เป็นกษัตริย์ปกครองเมือง กล่าวถึงนางค่อมทาสี ผู้ที่ทำหน้าที่ตักน้ำสรงให้แก่พระรถสิทธิ์มานานหลายปี จนพระองค์พระราชทานหม้อทองคำให้แก่นางค่อม เพื่อไว้ใช้สำหรับตักน้ำสรงถวาย เมื่อถึงเวลา นางค่อมก็ถือหม้อน้ำทองคำไปยังสระน้ำ รัศมีของพระอาทิตย์ฉายอาบร่างของนางสิบสอง ซึ่งอยู่หลังพุ่มไม้ และส่องลงมาถูกตัวนางค่อม แลดูงดงามราวกับแสงทอง นางค่อมเห็นเงาตนในน้ำ จึงสำคัญว่านางมีบุญรูปกายสีทองงดงามถึงปานนี้ ไม่ควรมาเป็นหญิงตักน้ำเลย
อันที่จริงข้าก็มีรูปร่างหน้าตางดงามดั่งนางฟ้า แต่ทำไมข้าถึงได้เป็นแค่หญิงตักน้ำ
นางสิบสองเห็นนางค่อมทำอย่างนั้น จึงพากันขบขันกิริยาของนางทาสีหลังค่อม เมื่อนางค่อมหันหลังไปมองพุ่มไม้ ก็ทราบว่าเงาที่ตนเห็นนั้น เป็นเงาของนางงามหลังพุ่มไม้
พวกท่านเป็นคนหรือนางไม้กันเล่า ทำไมถึงไปหลบหลังพุ่มไม้อย่างนั้น
พวกเราเป็นคนจ้ะ แต่หนีพวกยักษ์และเดินทางมาไกล ไม่มีที่พัก พวกเราจึงมานอนหลบหลังพุ่มไม้เพราะปลอดภัยดี
พวกเจ้า พวกเจ้าอย่าไปไหนนะ เดี๋ยวข้าจะส่งคนมารับพวกเจ้าไปอยู่ในวัง
นางค่อมนำความทั้งหมดไปกราบทูลพระรถสิทธิ์ ทำให้พระองค์ยินดีมาก เนื่องจากพระองค์ครองราชย์มานาน ยังไม่มีพระชายาแนบกาย พระองค์จึงสั่งให้ทหารออกไปรับนางสิบสอง และเสด็จไปยังเมืองสักด้วยพระองค์เอง เมื่อพระรถสิทธิ์ได้พบนางสิบสอง ซึ่งกำลังเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน ก็ทรงตกตะลึงในความงามของพวกนาง จึงรับไว้เป็นชายาทั้งสิบสองคน
เหตุใดพวกเจ้าถึงรูปร่างหน้าตาที่งดงามนัก ข้าขอให้พวกเจ้ามาเป็นชายาให้ข้าที
เหล่านางสิบสองได้เป็นชายาของพระรถ สิ พวกนางมีความสุขพรั่งพร้อมทั้งสมบัติและข้าบริวาร หลายเดือนต่อมา เมืองอุตรนครได้รับข่าวดีอีกครั้ง เมื่อชายาทั้งสิบสองทรงพระครรภ์ผิดพระองค์ สร้างความปลาบปลื้มให้แก่ราษฎรเป็นอย่างมาก